มันไปอะไรเนี่ยมันไปหลังโกเหรอ วิใครจอดรถเนี่ยมันเกะกะเนี่ยพี่ โอ้ยจอดขนาดนี้ไม่จอดเข้าไปในวงเลยล่ะจริงจอดเข้าไปในวงก็ได้นะแบบเนี้ย
นี่มินี่เธอเป่าเอ้ยกระเป๋าอะไรครับ
อุ้ยอะไรนะอ่ะพูดกี้พูดอะไรนะ
ไม่ถามว่ากระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า กระเป๋า
โอเคทำเสร็จแล้วก็นั่งรอข้างบนเลย
หนึ่งสอง ไม่เมื่อกี้เขาถามว่าคุณกระเป๋าอะไรฮัลโหลแชท หูดีเกินไปละ ไม่ใช่อ่ะทำไมด่าคุณซิลินอ่ะ เขามีแต่ว่ากัปตันน้องรักนะ <laughs> อ๋อเหรอมันก็พูดต่อหน้าแชทแค่นั้นแหละ หลังโกมก็ด่าหนูเหมือนหมูเหมือนหมา อุ้ยเราเราเลิกคุยเรื่องเธอก่อนฮัลโหลเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเมื่อกี้เขาพูดว่าคุณ มั่วละ น่าจะเรียกคนอื่นจนติดปาก <laughs> ดูทรงเป็นแฟนกันตั้งแต่วันที่หนึ่งละมั้ง เธอครับจะเรียกเธออื่นหรือเปล่าอินงะ เสียกูได้เรื่องทะเลาะละเดี๋ยวรอแป๊บ เจอกูหน่อย ฮัลโหลน้อง น้อง
ว่าครับ
โอ้ยแล้วกูต้องวิ่งตามเนี่ยนะฟาร์มเสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกัน
อืม เอ้าคุยอะไรกัน
<laughs> คุยอะไรอีกอะ <laughs> เหมือนกูคุยเยอะมากอะวันหนึ่งอะ ไม่สงสารพี่กะเหรอต้องมาเจอพี่ทะเลาะตลอดไม่สงสารหรอกค่ะเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันก็ตีกันเป็นเรื่องธรรมดา ความรักแบบไม้ตียุง เฮ้ย อยากอยู่กับเธอสองคน อุ้ยถูกคันไหมวะเนี่ย เดี๋ยวผิดคันอีก
มา
<coughs> ในตัวมันมีสิบห้าอันยังไม่ได้ขายอะ
เอ้า
ไม่ว่าแต่เมื่อกี้ที่เรียกเธอนี่เธอไหนน้องน้องลูกตาลเหรอหรืออะไร
จำผิด ระหว่างเดือนกับกับเดือนกับหมามุ้ย
ไม่เราสรุปน้องตาลคือใคร
อะไรนะ
ตาลคือใคร
แล้วตาลไหนเนี่ยมายังไงอะตาล
ตาลคือใคร
นั่นดิตาลคือใครอะ
แล้วตาลคือใครอะ
เออแล้วตาลคือใครยังงงเหมือนกัน
แต่ละตาลคือใคร
จะไปรู้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะทำบอลอยู่
ทำบอลอยู่
ใครคือตาล
อ๋อแล้วใครคือตาลล่ะจ๊ะ
เออแล้วใครคือตาลล่ะครับเนี่ย
เพื่อนใหม่เปล่าเพื่อนเพื่อนใหม่หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะตาลไหนอ่ะ
เพื่อนเพื่อนใหม่เหรอคะ
ไม่มีหรอเพื่อนอ่ะเพื่อนที่รักที่สุดก็คงมีแต่กระเทียมอ่ะ ไอ้ยหัวหอม ตรงเนี้ย
รู้ได้ไงว่าหัวหอมยังไม่หอมเลย
เดี๋ยวก็ได้หอมนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปสระผมไง
อุ้ยกูตกใจหมดเลยกูรู้ว่าเขาจะพูดอะไร ระแวงไปหมดแล้วตอนเนี้ย คือ
กินมาครับกินมาไอโพแล้วอ่ะ
แล้วไปไหนอะ <laughs> ระแวงหมดแล้วตอนเนี้ย รู้นะคิดอะไร ใช่หรอตาลเป็นเด็กในผับเหรอ ช็อตเมื่อกี้ปาดเหงื่อ มันมีนิดนึงนิดนึงนิดนึง ไหนมีอะไรให้เผาในดีซีบ้างเนี่ยไม่มีเลยอะ ไม่ทุกคนดูในดีซีแล้วก็ช่วยกันบอกว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันชื่ออะไรหนูจะไปซื้อเพราะหนูชอบ มันมันชื่ออะไรเนี่ยหนูจะไปซื้อเนี่ยมันเคยเป็นเกมที่หนูเคยเล่นเมื่อแต่ก่อนอะ มันชื่ออะไรหนูอยากได้ดูมันหน้ามันดิโคตรกวนตีนอะ ว่าปะ หน้ามันกวนตีนจัดอะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่ง <laughs> ดูหน้ามันโคตรกวนตีนเลย <laughs> หน้ามันดูหง่อยดีอะ ทากะเหรอ เออ หลังโกเรียกกันเขาเธอจริงไหมครับอันนี้ไม่จริงครับไม่จริงครับเรียกกันคุณเหมือนเหมือนเดิมมันใช่มินเนี่ยนไหมล่ะไม่ใช่ ตีนะ เฮ้ยมันไม่ใช่เทอร์โบเทอร์โบแบบไม่มีกระดองได้ไงไม่ใช่ มันคือตัวอะไรที่มันที่มันเอาไว้เลี้ยง ที่มันเป็นแอปแล้วมันเอาไว้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเคยเล่นอยู่เอาแล้วไปไหนอ่ะ ใช่เหรอเชดอนเหรอ กับปะ เออเหมือนเทอร์โบเลยแต่ขาดกระดองจริงๆเทอร์โบหนูก็ชอบนะ ที่มันมันเอชอบไอช็อตที่มันพูดอะไรวะขอเรียกเตงได้ปะ
ห้าสี่ห้าครับห้าสี่ห้า
ขอเรียกเตงได้ปะ ขอถามกัน
อดีอะไรอ่ะ
หนึ่งสองแปดสามขอเรียกเตงได้ปะ
เอากิฟผิด
ขอขอเรียกเตงได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ กิฟกิฟขึ้นมากิฟขึ้นมา ห้าสี่ห้าหวานหวานไป
ไม่เอาเฉยเลย อุ้ย ปฏิเสธเหมือนหมูเหมือนหมา เออนั่นแหละนั่นแหละเกมนี้แหละเกมนี้แหละ ใช่มันใช่ตัวเดียวกันปะ มันคือตัวเดียวกันปะ หน้ามันดูโง่ดีอะ
ฮัลโหล ฮะ อยู่โพหอม คนเดียว
ครับพี่ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนเลิฟ
เดียว
ทุกคนหนูมีเรื่องจะสารภาพ
ผมอยู่โพเนี่ยเพื่อนหัวหอมเพื่อน
อ่าเรื่องที่ รู้สึกว่าบาปที่สุดในชีวิตหนูอะ
ได้เฮ้ยกูมีกลัวรถโลไปนะเว้ย
ไม่ไม่รู้ว่าเรียกว่าบาปไหม
ไอสัตว์เออเดี๋ยวกูช่วยมึงฟาร์มมา
แต่ว่าหนูอะเคยกลับ
จะได้ไว
คือหนูเป็นคนกลัวงูมากเลยใช่ป่ะคือเห็นแล้วมันแบบว่าคือขนลุกอะคือกลัวกลัวแบบกลัว
เออได้ได้เพื่อนได้ได้ เออมึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วตอนประมาณ
มึงอยู่ไหนอะ
กี่ขวบว่าเจ็ดแปดขวบอะกับบ้านนอกอะ
เออเออเนี่ยกูไปที่ขายงั้นนะ
แล้วแบบว่า
ได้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 
หนูไปเจองูเห่าอะแล้วหนูอยู่คนเดียวแม่งจะฉกอยู่แล้วอะ แล้วถือจอบถือเสียมอยู่อะคือเด็กเด็กเด็กบ้านนอกเขาก็แบบว่าถือจอบถือเสียมเล่นกันใช่ปะ หนูสับเลยอะ คือขาดเลยไม่รู้ตายไหมแต่มันเลื้อยไปอะแต่คือขาดเลยอะ งูเห่าอะ อีน่ากลัวชิบหายหนูกลัว แล้วกลัวยุงไหม กลัวยุงก็กลัวหนูแพ้ยุงอะเวลากัดแล้วมันแบบ มันเป็นตุ่มนานๆแล้วมันแบบแดงแบบมันใหญ่กว่าปกติอะ
เสร็จแล้วครับหมามุ้ย
แล้วบอกลูกคุณหนูเอ้าตอนนั้นมันมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่แบบเรากลับบ้านนอกกันบ้างฮัลโหล มันกินไม่ได้
กินได้ยัง
เก็บแล้วครับเตง
เฮ้ยไปไหนยังไม่ได้กิฟให้เลยยังไม่ได้กิฟให้เลยโพอะไรอ่ะเอากิฟให้แล้วเหรอ
โอ้วะ อ่ะ ยัง ขาดแล้วคงรอดมั้ง
เลขอะไรนะ หนึ่งสองสามห้าปะ ใช่ปะ
อะไรนะ
หนึ่งสองสามห้าใช่ปะ
หนึ่งสองแปดสาม